อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บ เผื่อน้อง แซ่บอีหลีน้องครับท่าน ว่าจะตำแบบไม่เผ็ด มันก็เผ็ดอยู่ดี เฮ้ย พี่สุ เผ็ดมาก แซ่บใจครับท่านว่า เอาให้ ถ้วยบักปุ้นปุ้น นู่นู่นู่ลูก พักกันเลิกงานยังมูตัว น้องกินพริกเต็มที่3-5 เม็ด ก็ไส้จะขาด โอ้ ได้ยังกินครับแม่อัน บ่แม่นตำซั่วเด้อฟังให้ดีตำมั่ว ตำมั่ว ใส่ลูกชิ้น ใส่แครอท ใส่เส้น แล้วก็ใส่อัน ไอ้อิหยังก่อนเห็ดแก้วบ่ สีแดงน่ากลัว กับพริกหลายเม็ดอยู่นะครับแพ่ง ใส่พริกสดปนพริกแห้งด้วยไหม อุ้ย เบื้องหน้าเนี่ย น้องแพ่งเผ็ดหลายแดงจึ้งครึ่งอยู่ เฮียแตกกับเฮียแตก เมื่อวานน้อง ทำลูกชิ้นปลา ไก่ อย่างละ4 กิโลค่ะพี่สุอุ้ยขยันอุ้ย4 กิโลเยอะนะนั่น อย่างละ4 กิโล ขยันน่ะขยัน เป็นตาแซ่บเป็นตาเผ็ดครับเผ็ดเผ็ดเผ็ดนุเผ็ด บ่าวนุสาวมนต์สวัสดีครับ รู้จักกันหรือยังบ่าวแอ กับบ่าวนุ ถ้าบ่ทันรู้จักกันก็ไปจับมือจับมือกันเด้อ บ่าวนุอยู่โปรตุเกส บ่าวแอก็ฮักแพงสบายดีว่า ว่างๆก็แครอท ว่างว่างๆก็แครอท ฟักทองมาแกะสลักโอ้ยน้องฮักแพง อะไรจะขยันหนัง น้องฮักแพง แกะสลักเก่งเหรอ เห็นแม่กิน แบบน้ำลายไหลน้ำแซ่บนุแซ่บ มือตัวจะพากันกินตั้งแต่อันมามาเลยเด้อ เฮ็ดเอาอื่นกินเนี่ย ตายน้องฮักแพง ถ้วยอย่างใหญ่เลยว่าจะไม่หมดอย่าบอกนะว่าจะหมดจริงๆ อืม จำแอร์สวัสดีจ้า จากน้องฮักแพง หน้าร้อน